สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาเจอกับโบที่ช่องพยาบาลไทยในอเมริกาหรือ Thai Nurse in USA ค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 27 เพราะตั้งแต่โบกลับมาจากไทย วันนี้เป็นวันแรกที่โบจะไปที่ทำงานค่ะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้จะไปถ่ายรูปติดบัตรพนักงานค่ะ รูปใหม่ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ 3 เดือนเราต้องไปตรวจดูว่าบัตรพนักงานนั้นใช้ได้หรือเปล่า เพราะเราต้องใช้ บัตรเนี่ย สแกนคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องไปดู ล็อกอินข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปคุยกับเจ้านายด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ไปดูว่าเออควรทำอะไรบ้าง ไม่ควรทำอะไรบ้าง แต่ว่ามันเป็นที่ที่โบกลับไปทำงานมันเป็นที่เก่า มันก็จะมีความง่ายตรงนั้นค่ะ โอเคเราไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้ที่อเมริกาก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ กลางคืนอากาศก็จะเย็นลงตอนเช้าๆก็จะมีความหนาวกว่าปกติค่ะ ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รวมถึงคนที่อยู่ที่ไทยด้วยค่ะ ยังไงก็ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกทำร่างกายให้อบอุ่นไว้ค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะเนาะ จะได้ไม่ป่วย ไม่เจ็บ ไม่ไข้ค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
เช้าๆที่นี่ก็จะบรรยากาศดีค่ะ ในหมู่บ้านโบก็จะมีคนออกมาวิ่งออกมาเดินค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านที่เงียบๆสงบค่ะ ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ แล้วก็เด็กๆเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ
ที่อเมริกาถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นชิคาโก นิวยอร์ก LA การที่เรามีรถประจำตัวถือว่าสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีรถประจำตัวเราจะไปที่ไหนลำบากค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเขาทำงานเขาก็จะเดินทางด้วยรถค่ะ อย่างโบและจอนเราจะมีรถคนละคันค่ะ เพราะว่าโบจะเป็นคนที่ทำงานกะกลางคืน แล้วจอนอาจจะต้องทำงานที่แบบว่านอกสถานที่ เขาก็ต้องมีรถเป็นของเขาเองค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกันค่ะ ระยะเวลาเดินทางไปทำงานก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ารถติดหรือไม่ติด แล้วก็เราออกจากบ้านเร็วไหม ถ้าเราออกจากบ้านเร็วกว่าปกติสัก 10-15 นาที รถก็จะไม่ค่อยติดค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาการเดินทางจากประมาณ 35-45 นาที ไปถึงที่ทำงาน ถ้าเวลารถติดก็อาจจะเป็นชั่วโมงได้ค่ะ เพราะว่าโบต้องขับรถเข้าไปในเมืองค่ะ ก็จะไกลขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเราวางแผนดี รถก็จะไม่ติด แล้วเราก็จะต้องไม่เครียดด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำงานนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงเศษๆตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเนาะเราก็ได้บัตรพนักงานใหม่ แล้วก็คอมพิวเตอร์ทุกอย่างคือล็อกอินไม่มีปัญหาแล้วค่ะ แล้วก็ไอเวลาเข้าไปที่ห้องตู้ยาก็ไม่มีปัญหาแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็มาเข้าเวร วันแรกค่ะ หลังจากที่กลับมาจากไทย โอเค สวัสดีค่ะ